ศาลอาญาคดีทุจริตไม่อนุญาตให้อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์และเศรษฐีนีผู้ต้องหาคดียักยอกทรัพย์เงินวัดกว่า สี่ ล้านบาทประกันตัวนะครับหลังจากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงเกรงผู้ต้องหาจะหลบหนี ความคืบหน้าภายหลังจากตำรวจบก.ปปป.คุมตัวนายสฤษดิ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์และนางสาวภูธินีเศรษฐินีศรีกาคนสนิทไปขออำนาจต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขังในสองข้อหาที่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นผู้สนับสนุนพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัวศาลพิเคราะห์และเห็นว่าเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงทรัพย์ที่กระทำผิดมีจำนวนมากหากปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและอาจจะหลบหนีได้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะพาตัวทั้งสองคนไปคุมขังที่เรือนจำครับ อย่างไรก็ตามตำรวจเผยว่าคดีนี้ยังมีเส้นทางการเงินอีกจำนวนมากอาจจะส่งผลให้ทั้งสองคนต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาต่างกรรมต่างวาระกันอีก สี่สิบ คดีหากมีพยานหลักฐานชัดเจนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ